โจทย์คนงานให้นึกถึงมดงาน โอเคไหม สำหรับข้อนี้นะครับ มาอ่านโจทย์กับผมก่อนเนาะเขาบอกว่าอะไรครับ เด็ก 7 คน กินอาหาร 15 กล่อง หมดภายใน 2 วัน ถ้าเด็ก 4 คน กินอาหาร 7 วัน จะต้องใช้อาหารกี่กล่อง พี่น้องครับ โจทย์ข้อนี้สำหรับผมเนาะนี่ผมมีทริคให้ ผมมีทริคให้นะครับ อ่ะ ชื่อเรื่องมันชื่อเรื่องอะไรก่อน โจทย์แบบนี้เด็ก 7 คนกินอาหารกี่วัน 15 วันเด็ก 3 คนกินอาหาร คน 5 คนสร้างบ้าน 10 วันคน 2 คนสร้างบ้านกี่วัน พี่น้องครับ โจทย์แบบนี้เราจะรู้จักกันในนาม โจทย์ คนงานโอเคไหมโจทย์คนงานสำหรับผมครับ โจทย์คนงานเนี่ย ผมชอบให้ท่องแบบนี้มากกว่า ผมคือจะท่องคนวันงานก็ได้นะ ไม่มีปัญหา แต่ผมชอบท่องแบบนี้ เพราะว่าบางทีมันจะจำไม่ได้นะผมชอบท่องแบบนี้ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าคนงาน งานงานงาน นึกถึงอะไรนี่นึกถึง นะครับ นึกถึง <laughs> มาเขียนตรงนี้ดีกว่า โจทย์คนงานให้นึกถึง มด งาน โอเคไหมมดงาน สลับกันหน่อยครับ งานมด งานมดมดงาน ทำไมผมถึงให้เขียนคำนี้ พี่น้องครับ ผมถามพี่น้องก่อน ไอตัวมดเนี่ย ไอตัวมดภาษาอังกฤษของมดเนี่ย ภาษาอังกฤษเนี่ย ถือว่ามาทวนภาษาอังกฤษได้เลยนะ มดเนี่ย มดเนี่ย ภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไร ant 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 ถูกไหม A N T โอเค ดังนั้นน่ะไอ ant นี่แหละ ผมก็เลยจะเขียนใหม่ว่างานของผมจะเท่ากับ ant เนาะant โดยที่แต่ละตัวเนี่ยครับ พี่น้องครับ ถือว่าเป็นการทวนคำศัพท์ไปด้วยเลยนะ ant ของผมเนี่ยครับ มันคือ ability ability นะ แปลว่าความสามารถ โอเคไหม n เนี่ย now อะ number ก็ได้ ก็คือจำนวนถูกปะจำนวน t ของผมเนี่ยคือ time นะ time คือเวลา ผมทำแบบนี้นะครับพี่น้องครับอ่ะมาดูกันนะ งานของเราคืออะไรงานของเราก็คือ กินข้าว <laughs> ถูกว่ากินอาหารงานเราคือกินอาหารอันที่หนึ่งครับประโยคที่หนึ่งเด็ก7คนกินอาหาร15กล่องหมด2วันพี่น้องครับ งานของเราคืออะไรกินอาหารถูกไหมกินกี่กล่องครับกินอยู่15กล่องถูกไหมไป ความสามารถวันนี้ใครเป็นคนกินผู้ใหญ่ไหมผู้ใหญ่เด็กผู้หญิงผู้ชายช้างหมูแต่ละคนเนี่ยกินไม่เข้ากันถูกป่ะดังนั้นน่ะไอการที่จะบอกว่าเด็กผู้ใหญ่ผู้หญิงเนี่ยสำหรับผมมันคือความสามารถนะครับโอเคป่ะดังนั้นความสามารถที่กินใครเป็นคนกินแน่นอนครับเด็กผมก็จะเขียนเด็ก เด็กต่อไปครับเด็กกี่คน7คนไงก็นี่ไงจำนวนคือ7แล้วใช้เวลาในการกินเท่าไหร่2วันเอาไปเด็ก2วันฟึบจบแล้วครับสมการที่1หน้าตาได้เป็นแบบนี้นะ and ต่อไปพี่น้องครับเอามาดูอีกตัวหนึ่ง แล้วเขาบอกว่าอะไรถ้าเด็ก4คนกินอาหาร7วันคราวนี้แยกหน่อยนะเขาให้อะไรมาบ้าง เขาให้เด็กถูกไหมเด็กของเราคือ ability ความสามารถก็คือตัว A เนาะ4คนก็คือเป็นจำนวนของเด็กถูกไหม โดยให้เวลากินทั้งหมดคือ7วันก็คือตัว time คือเวลา ดังนั้นน่ะเขาให้แอนมาอีกตัวพี่น้องเขาอ่ะถามว่าจะต้องใช้อาหารกี่กล่องเขาถามงานถูกป่ะดังนั้นข้อนี้ครับมันก็เลยง่ายมากเลยครับงานเป็นแบบนี้เนาะมีค่าเท่ากับเอาเด็กเนาะ เอาเด็ก คูณกับเท่าไหร่เนี่ย เด็กกี่คนเด็ก4คนเอา4คนเนาะแล้วคูณกับเวลาคือ7วันนะตรงเนี้ยผมให้เป็นสมการที่2นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวดูตรงนี้ดีๆไอ้สมการที่1กับสมการที่2เนี่ยถ้ามันอยู่ปกติธรรมดาของมันเนี่ยมันก็ไม่ได้เรื่องอะไรหรอกแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าผมเนี่ยครับอยากจะหางานอันสุดท้ายตรงนี้ ผมจะต้องเอาอะไรก็ได้นะจะ1หาร2หรือ2หาร1อะไรก็ได้นะเอา2หาร1แล้วกันงานจะได้อยู่ข้างบนแค่นั้นเนอะเอาสมการที่2ครับหารสมการที่1แบบนี้เนาะพี่น้องก็ลอกไอ้ตัว2เนี่ยลงมาให้หมดเลยครับ งานมีค่าเท่ากับเด็กอ้าวเด็กอีกเด็กเด็ก เด็กที่คูณกับเลข4ที่คูณกับเลข7เนาะแล้วหารเลข1เนาะหารสมการที่1เอา1ทั้งหมดเนี่ยเอาหาร15นะเห็นไหมตำแหน่งเดียวกันอยู่ที่เดียวกัน หารครับตรงนี้เขียนยาวๆเลยนะหารอ้าวหารใครครับเอาเด็ก เด็กเด็กที่คูณ7เนาะแล้วก็คูณกับเลข2เนาะอ้าวไปที่เหลือครับคิดเลขธรรมดาที่เหลือคือคิดเลขเอานะ อ้าวเด็กเหมือนกันเด็กเหมือนกันก็ต้องกินเหมือนกันถูกไหม หารออกไปเด็กเอา7หาร7ได้ซะงั้นโอเคป่ะ7หาร7ได้ครับ2 1 2 2 2 4ถูกไหมดังนั้นฝั่งนี้ครับเหลือแค่เลข2ธรรมดาแล้วเนาะถ้าเหลือเลข2ธรรมดาครับอีกฝั่งหนึ่งเลข15ย้ายขึ้นไป คูณเนาะย้ายขึ้นไปคูณแสดงว่าสุดท้ายครับงานที่เราอยากจะรู้นักรู้หนามันคือ2แล้วคูณ15มีค่าเท่ากับ30กล่องถูกไหมครับ30กล่องเนาะ งานของเราครับมีค่า30กล่องดังนั้นข้อนี้ครับเวลาเราจะตอบเราก็ตอบกับมัน30กล่องเนาะ สรุปครับสรุปข้อนี้ครับ เวลาเราจับประเด็นได้แล้วครับว่าโจทย์เนี่ย บอกว่าโจทย์คนงานโจทย์คนงานเมื่อไหร่นึกถึงมดงานเลยนะมดงานซึ่งมดคือ ant นะ ant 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 มีอะไรบ้าง ant มี ability ant มี number ant มี time ถูกไหมเนี่ยทบทวนคำศัพท์ผมเชื่อว่า ability เนี่ยออกสอบด้วยซ้ำไม่ว่าจะเป็น TOEIC หรือภาคกเนี่ยคำว่า ability เนี่ยน่าจะออกสอบด้วย ซึ่งทั้งหมด3ตัวนี้คูณกันก็ได้เป็นงานนะครับงานในวันนี้คือกินอาหารนะบางงานก็คือสร้างบ้านบางงานก็คือทำนั่นทำนี่อะไรก็ว่ากันไปเนาะ นี่แหละครับพี่ๆน้องๆครับโอ้ ตอบกันถูกเนาะได้ครับจะใช้420หาร14อันนี้คิดได้เหมือนกันครับ